ตะลุยกินบรรทัดทอง
ภาคสอง
ระวังลูกสาว
อร่อยอ่ะมันแท้
มันแท้ เป็นยังไงคะ
ตึง
ตึงตึงตึงอ้าวใส่ซาวเก่งมากเด็ก
หนูทำภารกิจกินชานมไข่มุกติดต่อกันสองอาทิตย์พอยิ้มฟันเหลืองแล้วอะค่ะต้องไปฟอกสีฟัน
พอกินชาเยอะเหรอ
ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยกินบรรทัดทอง
ภาคสอง
วันนี้นะคะไม่ได้มากันแค่สามคน เพราะเรามี
อีกสองสาวผู้น่ารัก
เฮ้ยทำไมแผนไปไม่เจอสักทีวะ
สวัสดีค่ะเนินฟาติมาค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟรี่กิรณาค่ะ
มึงน่ารักไหม
สองสาวจาก Flat Girl Flat Girl ทุกคนตอนนี้ on เดินเข้าโรงภาพยนตร์ไปดูกันด้วยนะคะ
อย่าลืมไปดูกันนะคะ Flat Girl
ชั้นห่างระหว่างเราค่ะ
ห่างแค่ไหน
คราวนี้
เคยกินบรรทัดทองมาก่อนปะ
หนูเคย
หนูไม่ค่อยได้มา
อ่า
หนึ่งร้านหนึ่งร้านที่เคยกินบรรทัดทองร้านอะไร
ครัวจุฬาค่ะ ที่มันที่จะเป็นแบบ
กุ้งเหรอ
จะมาจะมาไก่ย่าง
ไอแฟรี่เคยกินจริงเปล่าวะ
เคยกินจริงๆค่ะ อร่อยมากที่ปูแล้วก็ไข่ข้นนะนะ
โอเคแต่เดี๋ยววันนี้จะพาไปร้านใหม่ๆเดี๋ยวไปตะลุยกันจ้ะ
โอเคค่ะ
ร้าน
หมูปิ้งอากง
ดูอร่อยมากเลยค่ะ ความอากงอะไรอย่างเงี้ย
อากงมันดู original ถูกปะ
ใช่
อยากรู้ว่าตอนเรียนเด็กๆอ่ะ ตอนเช้าเคยกินหมูปิ้งข้าวเหนียวก่อน
หนูกินตลอด
หนูเคยกิน
แสดงว่าเราเป็นยุคใกล้ๆกัน
ต่างต่างกันแค่หายใจทีเดียวเอง
เธอหมูปิ้งอากงอะเธอเชื่อฉันไหมมันอยู่มาหลายร้อยปี
จริงเหรอคะ
ไม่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 อ่ะเรามาลองหมูปิ้งกัน
ได้ได้
เซต A ไหมเซตห้าไม้ข้าวเหนียวและเครื่องดื่ม
เออ เอาเซต A ค่ะ เซตห้าไม้นะคะ พร้อมข้าวเหนียวและเครื่องดื่ม เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เอาไส้กรอกหนึ่งอัน
ร้านชื่อหมูปิ้งอากงสั่งไส้กรอกคือวันนี้จริง ๆ แล้วที่พาน้องๆมาตะลุยด้วยอ่ะนอกจากจะมาเมากันเรื่อง Flat Girl แล้วอะเราจะมาเมากันเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้ชีวิต เพราะมันมีประโยคนึงทองมากเขาบอกว่าความรักเป็นเรื่องของ
คนมีเงินเท่านั้น
ความรักมันก็เป็นแค่เรื่องของคนมีเงินแค่นั้นแหละ
ก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยตัวจริงของแฟรี่เอิญเอิญอ่ะเป็นคนใช้เงินกันอย่างไรบ้าง
อย่างงี้เธอใช้เงินเปลืองไหม
ขอขอย้อนย้อนมาเอามัธยมแล้วกัน ได้เป็นเงินเดือนได้เป็นอาทิตย์หรือได้เป็นวัน
ถ้าตอนประถมหนูได้แบบห้าบาทค่ะ
ฮะ
เอาแล้วห้าบาท
ข้าวได้เหรอ
มันจะมีน้ำแดงสองบาทเนี้ย แก้วละสองบาทเล็กๆอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็มีข้าวกลางวันให้อยู่แล้ว
อย่างนั้นใช่ค่ะ หนูก็กินแค่ข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแป๊บนึงเราเราพอมัธยมล่ะหนูทำงานตั้งแต่มหนึ่งแล้วเหรอ
มัธยมหนูไม่ได้เงินหนูไปอยู่อินเดียใช่ไหมคะ ก็เป็น boarding school เขาก็มีอะไรให้กินก็กิน
อ๋อใช่
อ๋อใช่แล้วแฟรี่เหรอลูก
มัธยมหนูน่าจะได้ประมาณวันละ ตอนตอนต้นน่าจะได้ร้อยหนึ่งมั้งคะเพราะว่าป๊าป๊าก็รับส่ง
โอ้
ร้อยหนึ่ง
เราแหละ
จริงเหรอพี่ๆก็ได้อย่างนี้แล้วอะค่ะ
แล้วก็ไว้ซื้อขนมไงคะ
พี่อะได้ร้อยหนึ่งที่เหลือพี่ขโมยเอาก็คือเกมเปิดอยู่พี่ก็หยิบหยิบหยิบ
เธออย่าใช้คำว่าขโมยเขาเรียกว่าจัดสรรเงิน
เออเขาเรียกว่าแจ้งแต่บอกแม่นะว่าแม่หนูหยิบเงินไปนะแต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่หยิบปั๊บอย่างนี้เลยพอมหาลัยแล้วคุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนเป็นการให้เงิน
มหาลัยไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าถือว่าหาเงินแล้ว
ทำงาน
ตอนนี้หนูไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะว่าทำงานแล้ว
เพราะว่าทำงานแล้วป้ามาก็ให้จ่ายค่าเรียนค่าทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ
เก่งมาก
เพราะว่าตอนนั้นเราหาเงินกันไม่ได้ไงพ่อแม่ต้องเลี้ยงอยู่
ใช่
โอ้
เราอยากเทียบว่ายุคนั้น ยุคนั้นคือยุคเรา กับยุคนี้มันแบบใช้เงินต่างกันแค่ไหน
เพราะว่าจริงๆห่างกันสิบปีนะพวกเราอะ
แต่จากที่น้องบอกอะจริงๆไม่ต่างกันมากฉันรู้สึกว่าใกล้ๆก็ประถมก็น่าจะยี่สิบอะวันละยี่สิบ
เฮ้ยประถมไม่ได้ว่ะกูไม่ได้ตังค์ว่ะประถมไม่ได้
ไม่ได้เงินเลยนะ
จริงเหรอคะ
เออ
เคยซื้อยางลบไหมไส้ดินสออะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เราต้องซื้อยางลบ
กูดูแรดแคสอายุสามกูเคยซื้อยางลบไหมอย่างเงี้ย
กูว่ากูได้แบบแปดสิบร้อยถึงตั้งแต่ประถม
ตั้งแต่ประถมเหรอ
ทำไมไม่เป็นเพื่อนกู
แต่กูเป็นเด็กเก็บเงินมือหมายถึงว่าได้มาแต่พี่ไม่ค่อยใช้พี่ก็จะเก็บเข้ากระปุกแล้วก็แบบอยู่ในบัญชี
ขอประกาศสักดาโรงเรียนนิดนึง หนูโรงเรียนอะไรคะ สมัยมัธยม
มัธยมราชวินิตบางแก้ว
เอาราชวินิตบางแก้วอันนี้เราไปอยู่อินเดียแล้ว
เอ่อ Good Shepherd International School
โอเคโนโนมัธยมอะไรคะ
ผ้าหรือไทยกับเซนฟังค่ะตอนตอนมาไปเรียนเซน
โนโน
มอต้นอยู่สุราที่โคราชมอปลายอยู่เตรียมค่ะ
หนูอยู่ไหน
อุดมศึกษาค่ะ
ไม่
อ้าวกูอยู่บดินทร์ดิ
ใช่เพื่อนพี่เพื่อนพี่สามสิบแล้ว
มาจากไหน
เด็กเด็กบดินทร์ทั้งหลาย เตรียมสาบมาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ หมูปิ้งเราใกล้ได้แล้ว เดี๋ยวให้น้องๆมาชิมว่าบรรทัดทองหมูปิ้งเขาอร่อยแค่ไหน
เธอเอาจริงบ้านหน้าตาน่ากินมาก
หน้าตาดีมาก
จริงค่ะ
หมายถึงหมูปิ้งเหรอ
เรา
เป็นเอางี้นะสินเสมอกัน
เด็กๆเปิดเลย
เป็นเด็กๆ
อันนี้คือเขาราดน้ำจิ้มด้วยเหรอคะ
ใช่เขาราดมาให้แล้ว
เออหมูปิ้ง
อาซิดอาซิดแบ่งกันกิน
อ่ะพวกเราแบ่งกัน
ก่อนไหม
เดี๋ยวเธอป้อนฉันบ้างสิเห็นจะจิ้นเลย
เอาเอาจริงๆด้วย texture นะ ข้อแรกคือมันใหญ่กว่าหมูปิ้งปกติ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นแบบเนื้อหมูปิ้งที่หนูไม่เคยกิน แนวแบบหมูกระทะมากกว่า
สมัยก่อนปะคะ
เหมือนหมูปิ้งที่อยู่ในร้านอาหารอะแต่เอามาเสียบไม้แล้วก็แบบราดน้ำจิ้มเด็ดๆอะรสชาติดีน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็เขาเรียกอะไรรู้สึกว่าเนื้อหมูเป็นเนื้อหมูที่นุ่มนะคะ
รู้สึกว่าจิ้มน้ำจิ้มเยอะกว่านี้ได้
เธอเป็นคนชอบแบบ tasty ไง
ใช่
เป็นคนชอบกินรสจัดไหมจ๊ะปกติ
ชอบนะคะ แต่เหมือนแบบพอทำงานแล้วเหมือนแบบพวกหนูเหมือนยังอยู่ในช่วงที่มีแก้มมั้งคะ มันก็เลยเหมือนต้องควบคุมไม่ให้โซเดียมมันแบบ
มีมีแก้มคือมีแก้มตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
หมายถึงว่า
แก้มแก้มมันจะย้วยค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องจริง ถ้าคุณคิดจะกินปลาร้าหรือกินอะไรที่มันเป็นโซเดียมอ่ะ
อืม
มันหนักกว่ากินเยอะอีกอ่ะ เพราะว่ามันบวม
ใช่ค่ะ อาหารปกติคือแฟรี่กินแต่ข้าวต้ม กินแต่ผัก
คือบ้านหนูอะเลี้ยงมาเหมือนแบบลูกหลานคนจีนจะแบบต้องมีน้ำแกงอะค่ะ หนูจะชอบกินพวกแบบ
น้ำซุป
หรืออะไรเงี้ย
ชอบกินน้ำน้ำ
อ้าวแล้วเอิญเอิญอ่ะเพราะว่าเอิญเอิญบอก
พอหนูกินกินเยอะกินจุด้วย แต่ว่าหนูจะใช้วิธีการกินช้าๆ แล้วหนูก็ชอบใช้ช้อนเล็กกิน
มันจะได้หมด
เพราะว่าจะได้หมดช้า
แล้วแล้วใช่หนูจะได้กินนานๆ แล้วพอเรากินช้าๆ มันจะทำให้เราแบบกินได้น้อยลง
อ่ะโอเค
ไปร้านต่อไปกันดีกว่า
ร้านแรกนะคะหมูปิ้งอากงไปร้านถัดไป
ร้านต่อไปกินของคาวก็คือตบของหวานเลย
ตบเลยเหรอคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปของ
ร้านนี้ชื่อว่า
ฟูปิง
นี่ร้านพ่อไงคะเฮ้ยฮะพ่อชื่อปิง
เราฟู่อ่ะ
ฟูไม่รู้
พูดไม่เกี่ยวแต่ว่าพ่อชื่อปิง
ก็เลยเกี่ยวกับเวลาของคุณพ่อ
ฟูหนูคิดว่ามันแปลว่าแบบมั่งมีอะไรอย่างงี้ป่ะคะในภาษาจีน
อันนี้เดากันนะคะทุกคนสามารถที่มาบอกได้
ก็ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งเออเอิญเอิญแฟรี่เป็นคนไทยพูดไปเรื่อยเหมือนกัน ไปค่ะเข้ามาที่เรากัน
นี่คือ Thai tea เธอ
โอ้อันนี้คือตัว Slurpee เหรอคะ
Slurpee จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือ Slurpee ชาใต้
กับอันนี้คือ
อันนี้ granita ชาไทย
Slurpee เนี่ยคือการที่เราเอาชาไทยไปปั่นเหมือนสมูทตี้อะเวลา
คือมันจะเป็นเนื้อเดียวกัน
ถูกต้องแต่ granita นี่คือเราเอาชาไทยอะไปแช่เย็นให้กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วเราก็ขูดขูดขูดออกให้มันเป็นฝอยๆนะแม่
วิธีการไม่เหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ย granita เขาจะมีความกรุบกรุบกว่า แบบเหมือนเคี้ยวได้อะแต่ Slurpee ก็คือกินแบบกินอร่อยอร่อยไป
เอาเลยสองสองสาวลองรีวิว
ขอบคุณค่ะหนูดูนะคะ
ดูดูเลยค่ะ
โรงชาฟู่ปิง
อร่อยไหม
หนูชอบค่ะมันเข้มข้นมากค่ะ มันมีความแบบเขาเรียกอะไรหอมหอมชาไทยด้วยอะค่ะรู้สึกว่าแบบละมุน
feel น้ำแข็งใสเหมือนกันเนาะ granita
ถือว่าถ้าใคร
ใช่เป็นน้ำแข็งใส
ถ้าใครมาลองมาแบบกินกันได้ของโรงชาฟู่ปิง
อันนี้นะคะราคา แปดสิบ บาท อันนี้ราคา แปดสิบห้า บาท
จริงๆ อันนี้เขาบอกเป็นไซส์ S นะคะ แปดสิบห้าแล้วแสดงว่ามันมีหลายไซส์
ไซส์ใหญ่ด้วย
มีไซส์ใหญ่ด้วย
สมมุติว่าเราจะซื้อ granita ชาไทยให้คนที่เรารัก เราจะซื้อไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็ก
บึ้มบึ้ม
เราจะซื้อไซส์ใหญ่ให้คนที่เรารักเพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไร
กินด้วยค่ะกินด้วยค่ะ
ไม่ใช่ให้เขากินอิ่มอะไร
เราจะกินด้วย เอิญแล้วถ้าเอิญเป็นคนรัก เอิญจะซื้อไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ให้กับคนที่เรารัก
ไซส์ใหญ่
เพราะ
เพราะเราต้องรู้ว่าเขาชอบกินไง
ฉลาดต่อ
เอางี้
ไม่ต้องมาถึง
เธอเนี่ย เธอคิดว่าหวานใจของเธอจะชอบกินอันนี้หรืออันนี้มากกว่ากัน
อันนี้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 
อันนี้เพราะอะไรเพราะอะไร
รู้สึกว่าดูแบบน่าค้นหามากกว่า
กานิต้าคือเขาไม่ได้กินกันบ่อยๆง่ายๆแล้วเธอล่ะคะคุณคุณสุทธิรักษ์
แม่นี่ไม่กินชาไทยไม่กินชานมไข่มุก
ก็คือไม่ซื้อ
ปิงคือแมนนี่
แล้วพี่ก้อยอะคะพี่ก้อยอะคะ
เพื่อนพี่คนหนึ่งชื่อบอสสอบ
อ่าพี่บอสสอบ
ซื้อกินเองค่ะมึง ฉันเดาว่าฉันก็จะซื้อนี่เหมือนกันเพราะมันว้าวหมายถึงว่ามันมีความ packaging แบบซีรีส์
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยรู้สึกว่าแปลกใหม่
พอพูดถึงเรื่องนี้จริงๆแล้วก้อยเป็นแบบสายเปย์นะเวลามีความรักอะสองคนนี้เป็นสายเปย์ป่ะ
ระหว่างสองคนใครคิดว่าเปย์กว่ากัน
หนู
เออแล้ว
ปกติหนูจะชอบแบบว่าขี้งกนะ ถ้าจะซื้อของให้ตัวเองคนอื่นนะคะหนูซื้อง่ายมากแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหนูมีหวานใจ
เออ
หนูน่าจะแบบซื้อแบบไม่คิด ไม่คิดอะไรเลยค่ะ
สำหรับหนูหนูชอบแบบ ทำของแบบทำเองดูที่เขาว่าเขาแบบเหมาะกับอะไรมากกว่า
นี่ถ้านี่เหมาะกับอะไรสมมติต้องซื้อของขวัญให้เอิญเอิญหนึ่งชิ้น
ก็คงเป็นตุ๊กตากระต่ายอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เอิญเหมือนกระต่ายมาก
ตุ๊กตากระต่ายนี่คือหนูถือมาจากว่าอะไร
ของที่ร้านน้องคงถือมามั้งมึง
เดินออกรายการ
อ๋อของที่ร้านอ๋อคือมาซื้ออันนี้
สลับกันแล้วเอิญเอิญจะซื้ออะไร สมมติว่า
วันเกิดวันเกิด
หนูเคยซื้อไปแล้ว
อุ้ยอะไรอะ
แต่แฟรี่ไม่ใส่
ก็เก็บไว้เดี๋ยวมันเก่า
น้อยใจละ
เธอซื้ออะไรให้เสื้อผ้าเหรอ
เป็นเครื่องประดับค่ะ
ซื้อแหวน
แหวนเหรอ
อ่ะแล้วทำไมคุณไม่ใส่
เขางอนแล้วนะ
เพราะว่า
กลัวหายหรือเปล่า
ใช่ค่ะหนูไม่ค่อยรักษาของหนูไม่ใส่อะไรเลยไงคะ
พี่เข้าใจเพราะเพื่อนพี่ก็ไม่ใส่เหมือนกัน
แหวนมันก็มีมูลค่าเนาะเอามาใส่อะไรทุกวัน
ร้านถัดไปชื่อว่า
ฮาโรยไก่ทอดประเทศหาดใหญ่
มีใครพูดภาษาเขาเรียกพื้นเมืองได้บ้างไหม
เธอต้องพูดจีนอินเดียอะไรอย่างงี้ได้ปะ
อู้
ต่างประเทศ
อินเดียหนูไปเรียนแต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษ
อ๋อพูดภาษาอังกฤษ
แล้วพูดคำว่าฉันรักเธอเป็นภาษาอินเดียได้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ เขาไม่ให้หนูพูดเลยใน
แสดงว่าเป็นเป็น boarding school
เราจีนรู้ไหม
ว่าไอ้นี่นะนี่ค่ะเขือไอ้
มีไหมเรามีเรามีไหมเรามีไหม
หนูรู้จักคำภาษาใต้ค่ะ
เฮ้ยนี่คำว่า
คำว่ากินข้าวแล้วไปมันว่ากินข้าว
แล้วไปต่อ
ข้าวแล้วยัง
แป๊บนึงนะ
สอน
ไอ้แฟรี่ ไม่ได้รู้หรอก เธอคิดว่าเธอรู้แต่เธอไม่รู้
แต่ว่าหนูอยู่อุบลหนูก็อยู่กับอีสานมากกว่าค่ะ
อ่าเราพูดได้ไหม
เราพูดได้ไหม
ได้จักหน่อย
อยากให้พูดคำว่าน้องสาวไปกินข้าวกับพี่ไหมจ๊ะภาษานั้นได้ไหม
เอาแบบสไตล์หนูเหน่อๆแล้วกัน
เออ
ได้
อีหลา
อีหลาอีหลา
กินข้าวกับอายบอ
น่ารัก
น่า
น่ารักน่ารัก
กินกิน
ตอนนี้กินเหนียวไก่ก่อน
คือจะบอกว่าความเก๋ของร้านเนี้ยคือไก่ทอดอ่ะเขาฟิวชั่นไว้ขึ้นมาเป็นเหนียวไก่ wrap
เอาอาหารไทยอ่ะมาทำในรูปแบบของอาหารตะวันตก
ใช่
เป็น feel นั้น
คือปกติก็เป็นเหนียวไก่ปกติแต่อย่างเหนียวไก่ wrap มันเป็นยังไง
โยโย่เราจะมาข้าวมาข้าอะไร
กูเหนื่อยว่ะไปเข้าร้าน
ไปไปสั่งกันค่ะไปค่ะ เฮ้ย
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 แรป
ไอเอิญเอิญกับไอแฟรี่อ่ะสิ่งที่ทำให้เราไม่งงคืออะไรวะมึงก็เป็นเหมือนมัน
ใช่มีไก่ตกมาที่มือเราเพราะเราจะยังไง
เราร้อนไงหนึ่งสองสาม
มารีวิวรีวิวรีวิว
อุ้ย
อุ้ยผิดด้าน
ทุกคนคนเป็นงานเขาอยู่ทางนี้ค่ะ เห็นไหม
เฮ้ย
คนเอิญเอิญเขารู้ว่าต้องทำยังไง
มันดูน่ากินมาก
ดีนะคะ
มันเหมือนเป็นการที่แบบว่าเอาข้าวเหนียวห่อไก่ที่อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ชิม
เด็กๆเริ่ม
เด็กๆเริ่มเลย
รีวิวรสชาติออกมาลูกสาว
อร่อยอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้สายตาเอิญเอิญที่มองแรปอ่ะ มันดูอร่อยจริงๆ
ใช่
มันมองแบบอืมเหมือนของล้ำค่ามันของล้ำค่า
ชอบกินอ่ะเอาให้โดนหนังไก่แล้วมารีวิวสิ อื้อหือ
ไอ้
ไม่เป็นไรลูก
กินอร่อยเก่งมาก
เดี๋ยวฉันดูแลเธอเอง
เอามาสิ
อร่อยค่ะ
เออดูดูน่ากินนะ
อธิบายอธิบาย texture อธิบายอธิบายออกมาเป็นรูปรูปพรรณ
มันมีทั้งก้อนเนื้อไก่ที่มันนิ่มอะค่ะ แล้วหนังไก่ที่แบบมันแบบเหมือนมีความแบบ
กรอบ
นิดนึง แล้วพอมันผสมกับข้าวเหนียวที่แบบข้าวเหนียวบี้หนูชอบกินข้าวเหนียวบี้แบบ
ที่เราต้องบีบก่อนกินนะ
อ๋อ
ข้าวเหนียวบี้
เหมือน เหมือนเป็นเรื่องบี้อยู่ในห่ออย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็มากิน
และส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่งหอมเจียวเธอ
ใช่
มีหอมเจียวทอดอยู่ในนี้ด้วย เธอได้กลิ่นปะ
ได้กลิ่นค่ะ
อ๋อเธอนั่งตรงนั้นเธอได้กลิ่นเลยใช่ป่ะ
เธอได้กลิ่นเลยใช่
แต่ฉันว่าไอเดียมันเลิศเว้ยมันเหมือนแบบ
อร่อยเลย
มันทำให้มันกินง่าย
แปลว่าพี่ดีมก็เป็นคน enjoy eating ใช่ไหมคะ
ชอบชอบกิน
งั้นอย่างนี้ไปกับหนูได้
ได้
มากหนูชอบกินมาก
เออถ้าใครชอบกินไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วขี้เกียจเลอะมือเออ
จริงค่ะ จริงค่ะ มันไม่เลอะมือด้วย
ค่ะคลุกมาแล้วเลย
อุ้ยอร่อยเลยเขาให้ไก่แบบเต็มๆมาก
เอาเป็นว่าร้านนี้นี่คือได้เลยนะคะ
ค่อยชอบร้านนี้
เดี๋ยวเราไปกินอีก เพราะว่าเรายังไม่หมดเราไปกินกันต่อ
ปลาเจอแล้วหัดไปเลย
โอเคค่ะ พวกเรามาถึงต่อไปแล้วก็คือป้าป้านีบรรทัดทองค่ะ
แป๊บนึงป้านีกุ้งแช่น้ำปลา
เอาไป
ให้โจทย์อะไรมันไปนะ
เอาใหม่
หนึ่ง
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
ป้านีกุ้งแช่น้ำปลา
เก่งมาก
ค่ะ
เก่งมาก ก็คือขายกุ้งแช่น้ำปลาเป็นหลักนั่นเองเมื่อกี้มีคนอยากกินใครเป็นคนอยากกิน
เมื่
หนูอยากกิน
เธอชอบกินเหรอ
เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากค่ะ แล้วก็แบบปกติคนจะเยอะด้วย
ใช่คือร้านนี้เด็ดจริงเพราะว่าจริงๆแล้วว่าครั้งที่แล้วเราตั้งใจจะมาแต่ร้านมันปิด อันนี้คือราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ มีกุ้งประมาณ ห้าหก ตัว
เขาบอกว่าแล้วแต่ไซส์
ใช่เธอลองเลยคุณแฟรี่
จริงเหรอคะ
เอาเลยจ้ะ
ผิดที่พี่พี่โตกว่าพี่ต้องกินก่อนไหม
ถ้าพี่อายุเท่าหนูพี่กินแหละกินเลยลูก
คือแฟรี่อาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนอื่นมากค่ะแบบว่า
จริงเหรอ
ใช่ถ้าถ้าเกิดว่าแบบเหมือนอย่างเช่นเลิกงานแล้วอะไรเงี้ยสมมติว่าไปเข้าห้องน้ำอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วไม่ออกมาสักทีเขาก็จะยืนรออยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง
เราต้องเข้าไปตามเลย
อาจจะไม่รอแล้ว
อาชิม
ชิมชิมชิม
ไม่เย็น
เป็นคนรีวิวจริง นี่คือสัมผัสแรก แต่ไปต่อไปต่อ
เย็นแล้วไงต่อ
เลยไงต่อ
แบบมันสดค่ะ มันดึบดึบอ่ะ
มันดึบมันดึบ
มันคือกุ้งแช่ปลาที่ถูกต้องค่ะ
อ่ะพี่เอิญ
น้ำจิ้มมันไง
น้ำจิ้มมันคือแซ่บมากกว่านี้ค่ะ
ตัดไม่ได้
ช่วยถือช่วยจับ
อ่ะแฟรี่
ให้มันแน่นๆเออ
พี่ตีกัดก่อนละกัน
ฉันหั่นให้เธอก็ได้ไหนดูสิลูกสาวของฉัน
เอาจริงสองคนนี้เหมือนลูกพี่เหมือนกันนะ แล้วเราก็เป็นป้าป้า
กูว่ากูว่าพอกูอยู่กับมันมาตั้งแต่แบบวันแรกๆเลยกูก็เลยเลี้ยงมัน
ช่วย
แต่ตอนแรกกลัวพี่ตีมากเลยเนาะ
จริงเหรอ
ตอนแรกรู้สึกว่า
ไม่ใช่แค่หนู พี่ก็กลัวเหมือนกัน
เออมันตัดไม่ได้อะเธอต้องกัดเหรอ
เอ้าอีเวน
สวยแล้ว
ตั้งนานเออกลับไปปึ้งเอาที่ไหว
เป็นยังไงเป็นยังไง
เออมันไม่คาวอะค่ะ
เออ บอกแล้วมันไม่คาวเล่า
มันอร่อยอะค่ะ
เอาเหรอไอตอนแรกอะกูกินได้เจอตะเกีย
พี่ได้รักหนูไหม
พี่รักหนูลูกสาว
พี่กินต่อเอิญได้เลยอ่ะตัวนี้ใช่ไหมลูก
ตัวนี้อย่าอย่าให้กูเห็นว่ามึงกินตัวอื่นนะ
พี่จะกินตัวนี้ไหม
ไม่เป็นไรเพราะมันกินง่ายแล้วไงเรา
กินง่ายอ่าโอเค
เออได้
อืมอืมไงคะ
เนื้อกุ้งกรอบเนื้อหอมเจียวกรอบ
พี่ก้อยเขี่ยอะไรคะ
ไม่ค่ะคนสวย พี่กำลัง
พี่ก้อยไม่รักหนูหรอ
พี่รักหนู
เฮ้ย
บอกแล้ว
ทุกคนสิ่งที่เด็ดคือน้ำจิ้มว่ะ
ใช่
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก
กรอบกรอบทั้งกุ้งกรอบทั้งหอมเจียวทอดคืออร่อย
แต่เหมือนกุ้งเขามีความหวานด้วย
ใช่ เพราะว่าอะไรสด
อยากให้น้ำมันแบบเยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้
เอออันนี้มันมีความ
เรากินน้ำจิ้มเพิ่มไปช้อนหนึ่ง
ทุกคนแต่ว่านัวเลย
ตอนนี้เราผ่านร้านชื่อ
ร้านชื่ออะไรคะ
มันแท้
เป็นยังไงคะตึกตึกตึกเอาใส่จาวเก่งมากเด็ก
ทำแล้วสามคนไม่ทำหรอทำนั่นเนี่ยค่ะ
ๆสองสามตึงตึงตึง
มาแล้วร้านสุดท้ายชื่อร้านว่าอะไรคะพี่ตี
กอไก่ข้าวมันไก่ค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ hidden gem ของบรรทัดทองเป็นข้าวมันไก่ที่อร่อยเวอร์
เธอคือหน้าตาดูดีมาก
มีทั้งไก่ทอดข้าวมันไก่ปกติแล้วก็ข้าวมันไก่แซ่บ
ไก่แซ่บแปดสิบ ไก่ต้ม หกสิบ ไก่ทอด เจ็ดสิบ
คือปกติเป็นคนกินข้าวมันไก่กันไหม
กินค่ะ
กินแบบไหนบางคนไม่หนักอะไรเงี้ยเป็นแบบมีมีสไตล์ที่ชอบกินไก่อะ
ไม่ชอบกินไก่ทอด
อ๋อกินไก่ทอด
แต่ไก่ทอดร้านนี้ดูไม่เหมือนไก่ทอดธรรมดาที่เป็นอยู่ข้าวมันไก่อะค่ะ
ต้องชิมแล้ว
ไก่ทอดแบบสไตล์เกาหลีนะ
ใช่นะความความกรอบเนาะ
หนูชอบกินไก่ต้มค่ะ
อ่าเอาไปเลย
สลับกัน
healthy healthy
เธอมันมีไก่ย่างด้วยอีกนะคะ เมนูหนึ่ง
มาก็
มากินค่ะ
ตอนนี้เรามีทั้ง
สี่ไก่
ไก่ทอด ไก่ต้ม ไก่แซ่บ ไก่ย่าง
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ต้องชิมแล้วก้อย
เราจะชิมทุกอ่ะแล้วเรามาบอกกันว่าไก่ไหนที่เราชอบ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ค่ะพี่ก้อยค่ะ
ให้รุ่นพี่เปิดเว้ย
ไก่ร้านนี้อร่อยเลยทำดี ความกรอบของข้างนอกกับเนื้อข้างในคือ
เป็นไงคะ
ข้างนอกกรอบแล้วข้างในนุ่ม
มันมีความจุยซี่อยู่ในเนื้อไก่อะ
ใช่
ความการที่เอาไปทอดกรอบไม่ได้ทำให้ความแบบจุยซี่มันหายไปเลย
ใช่ฉันให้เลยสำหรับมันเนี่ยคือฉันว่าเนื้อไก่ไว้เพราะว่าอย่างที่ตี้บอกปกติ
มัน juicy ใช่ไหม
ปกติไก่มันจะมีความหลาย ๆ ร้านจะค่อนข้างแห้ง แต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกว่ามันมันนัว
ถูก
แล้วไก่แซ่บก็ทำได้ดีเธอปรุงรสชาติดี
กอไก่ข้าวมันไก่
เออฉันอยากรู้เรื่องนี้อยากรู้ว่าแบบตัวจริงกับใน character ในหนังอะจริงๆคล้ายกัน
ตัวละครของตัวเองก่อนว่าว่า character ประมาณไหน
ต่างจากหนูแบบลิบลับเลยค่ะ คือพี่แอนเขาจะด้วยพ่อเขาเสียชีวิตในหน้าที่ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนเขาต้องแบบดูแลน้องๆ ดูแลแม่หลังจากนั้น คือทุกอย่างมันเหมือนแบบโลกมันเหมือนแบบมืดลงไปเลยอะหลังจากที่พ่อเสีย กลายเป็นว่าเขาก็เลยต้องเป็นคนที่แบบโตมากอะค่ะ เป็นคนที่โตขึ้นดูแลทุกอย่าง จนทำให้เขาต้องแบบเสียโอกาสที่เขาจะแบบมีชีวิตของตัวเอง
มันใช้ใช้เหมือนใช้ชีวิตวัยรุ่นไม่เต็มที่ เพราะว่าต้องมาแบบดูแลคนอื่นในครอบครัว
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะแล้วตัวจริงเราเป็นยังไง Strong ไหม
Strong
แต่ว่าในขณะตัวจริงแฟรี่เป็นคนหิว ในขณะที่เพื่อนพูดอะมองไก่ย่างจะเห็น
character หนูน้องเจนหนูรู้สึกว่าน้องเจนคล้ายกับหนูค่อนข้างหมายถึงนิสัยหรือว่าแบบความคิดอะค่ะเออถ้าหนูเป็นน้องเจนแล้วน้องเจนเป็นหนูหนูก็คงพูดแบบนี้ออกไปเหมือนกัน
มีความใกล้เคียงกับเรา
แต่แต่ว่าก็มีความต่างเหมือนกันค่ะแบบที่ต่างหนูว่าจะเป็นแบบภายนอกแบบน้องเจนก็จะผมสั้นแล้วก็แบบว่าเป็นเด็กที่ enjoy eating นิดนึงในเรื่องหนูเพิ่มน้ำหนักด้วยค่ะเพิ่มน้ำหนักแบบทำ character ให้เป็นน้องเจน
เพิ่มกี่โลอะตอนนั้น
เรื่องนี้ห้าค่ะ
ห้าโล
แล้วตอนนี้ลงมาแล้วใช่ไหมตอนนี้ลง
ใช่ตอนนี้ลงมาแล้วค่ะเพิ่มแบบจริงจังแบบกินเวย์แล้วกินนมแบบที่มันมีไขมันเยอะๆค่ะหนูทำภารกิจกินชานมไข่มุกติดต่อกันสองอาทิตย์แบบทุกทุกวันค่ะมายิ้มมันเหลืองแล้วอะค่ะต้องไปฟอกสีฟัน
มากินชาเยอะเหรอ
อันนี้แบบจริงๆค่ะแบบเพราะว่าหนูกินแล้วแบบอยากกินชานมเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วน้องเจนเจนต่างกับพี่แอนยังไง
ต่างเลยค่ะแบบคู่ตรงข้ามน้องเจนก็คือเป็นเด็กที่แบบที่ไม่คิดอะไรเลยค่ะเป็นเด็กที่ drive ชีวิตไปด้วยแบบความสุขใช้ความสุขนำชีวิตไปเลยแล้วก็ไม่ได้มีเป้าหมายหรือว่าไม่ได้มีภาระเหมือนพี่แอนเลยค่ะ
เขาเป็นครอบครัวตัวท็อปในแฟลต
feeling มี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 ฐานะสมมติเนี่ยจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยมาดูเรื่องนี้เพราะอะไรเราเราขายสิขาย
เออรู้สึกว่า
ขายของหน่อย
น่าดูยังไง
เพราะว่ามีพวกเรา
เลยค่ะเพราะพี่ตี้ก็ทำเรื่องนี้ด้วยค่ะ
เออค่ะแต่ว่าเอาจริงๆพอมีพี่ตี้แล้วอุ่นใจมาก
ใช่ค่ะ
character พี่ตี้ตอนแรกอ่ะมันอาจจะดูแบบน่ากลัวหน่อยดูเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ
mature หน่อย
mature มั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจแล้ว
พี่ตี้ดูนิ่งๆในตอนแรกที่แบบเราเจอกัน
พี่นิ่งหรอ
แต่พอพี่ตี้พูดแล้วแบบก็แบบ
ก็ไม่มีอะไร
แล้วเพื่อนพี่คนนี้น่ากลัวไหมคนนี้คนนี้น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัว
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
อ๋อ
อยากจะน่ากลัว
คือไม่อยากไม่อยากอยากน่ากลัวอยากน่ากลัว
คิดว่าทำงานเรื่องนี้ part ไหนที่ยากที่ง่าย
ก็สำหรับเอิญน่าจะเป็นเรื่อง character ค่ะที่ยากมากเพราะว่ามันไม่ใช่หนูเลยอะร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวจริงหนูเหมือนจะมีแบบพี่น้องสี่คนแล้วหนูเป็นคนสุดท้องใช่ไหมคะแต่สำหรับตัวพี่แอนอะมันกลับกัน
คนโตเลย
ต้องฝึกดูแลน้องพี่ตี้ก็ให้หนูอะไรนะคะฝึกถักเปียให้น้องว่างฝึกเลี้ยงน้องฝึกแก้ปัญหาให้น้องอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ยากมากเพราะว่าเหมือนพอพี่ตี้โยนโจทย์มาให้แบบเอ้ยเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเราไปแก้อะไรเงี้ยคือหนูยืนเอ๋อเลยเพราะว่าหนูไม่เคย
ไม่ได้คิด
ไม่เคยแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันเห็นเธอใน trailer เนี่ยเธอทำได้ดีมากเลย
จริงเหรอคะ
จริงๆทำไม่ดีทั้งสองคนตัวเอิญอะพอ character มันไกลจากตัวมันมากก็จะต้องทำการบ้านเยอะหน่อยแต่ของแฟรี่อะมันเหมือนแบบ
ธรรมชาติเนาะ
เออเขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์ของตัวแฟรี่มันแบบมันออกมาขับเคลื่อนได้ได้อย่างเป็นธรรมชาติสองคนนี้เขาจะมีแบบ part ของความน่าดูที่แตกต่างกันแต่อยากให้ไปดู
ได้อยากไปดู
แต่ไม่ได้เล่นแค่สองคนนะคะมีนักแสดงคนไหนอีกคะ
มีอโปไดส์ค่ะ
เป็นสีสันของกองมากๆทุกครั้งที่อโปมากองหนูจะแบบหนูจะดีใจแล้วหนูจะดูวันนี้อโปมีคิวมากองหรือเปล่า
แฟรี่ดูตลอด
อยากเจออโปมากๆอ่ะ
คืออโปเป็นเด็กที่ตั้งใจมากทุกครั้งที่เจอหน้ากูมันจะแบบ ทำยังไงดี แล้วมันจะต้องยังไงต่อกูบอกว่าผมเล่นเป็นตัวเองค่ะ เล่นไปเลยลูกเล่นเป็นตัวเองเล่นไปเลยก็เป็นเด็กที่เหมือนแบบให้ความสุขกับเพื่อนเพื่อนๆได้
พลังงาน
อีกอย่างคือเขาเป็นเอ่อสมกับเป็นไดซ์เขาเต้นตลอด cut ปุ๊บก็คือเต้นเลย
entertain เหรอ
มีเพลงไหนที่เขาเต้นเต้นเป็นพิเศษไหม
ตอนนั้นช่วงอะไรนะ
Hot to Hot
ที่ Hot to Hot ค่ะเขา
อ่า
Hot
ก็จะอยู่
แล้วเขาเต้นในทุกเพลง
ใช่เขาเต้นในทุกเพลงที่ขึ้นมา
พี่บอยพี่บอยนิดนึงพี่บอย พี่บอยนี่คือเป็นเอางี้พี่บอยเนี่ยเขาเป็นแบบดาราตัวท็อปของวงการใช่ไหม
เออ
เราเจอตัวจริงเขาแล้วแล้วว่าเขาเป็นยังไงเป็นเหมือนที่เราเคยคิดไว้ไหม
ก็พอเจอตัวจริงพี่บอยน่ารักกว่าที่คิดมากๆค่ะพี่บอยแบบเขาเขาก็มีมุมเด็กๆน่ารักน่ารักเหมือนกัน
เอาที่มาเล่น
ไม่มีอะไรน่ารักน่ารัก
แต่ว่าเขาทำงานแบบละเอียดมากทุกครั้งที่เขามาในห้องเวิร์กช็อปอะค่ะ เขาจะถือแบบสมุดเล่มหนึ่งมาเขาทำการบ้านมาเยอะมาก แล้วก็เอามาเสนอแบบพี่แคร์อะไรเงี้ยว่าแบบผมทำมาแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนกับตอนถ่ายที่แบบมันไม่ได้มีรับหน้าเขาอะค่ะ ทีมงานก็เลยเหมือนแบบส่งให้หนูแทนอะไรเงี้ยพอหนูกลับมาแล้วเขาถามว่าถ่ายอะไรมาหนูก็ถ่ายซีนนี้ค่ะเขาว่าอ้าวรับหน้าน้องแต่ว่าก็ต้องมีพี่สีอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาตั้งใจจะไป
เขาตั้งใจอยากให้มันดี
ตอนกลับบ้านเขาก็ทักมาตลอดว่าแบบขอบคุณมากนะพี่ดีใจมากที่แบบได้เล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่พี่บอย
พี่ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยที่หลังเรียกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่ารัก
พี่บอยปกรณ์
โอเค
พี่บอยก็พลิกบทบาทมากเธอ
พี่บอยเล่นเป็นอะไร
พี่บอยเล่นเป็นพี่ตำรวจท่านหนึ่งที่อยู่ในแฟลตเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าแบบพี่บอยฉันว่าพี่บอยก็ตั้งใจมากเรื่องนี้แบบ
มากค่ะ
รู้สึกว่านักแสดงของเรื่อง Flat Girl เป็นแบบ dream team
อืม
แล้วทุกคนก็มีความแบบให้ใจลงไปในหนังเรื่องเนี้ยทุกคนเลย
แล้วก็ผู้พ่วงกับคือคุณ
คุณแคร์ค่ะพี่แคร์ก็น่ารักมากค่ะ พี่แคร์แบบโหเหมือนเป็นเพื่อนเล่นเราเลยเนาะ
กับที่แบบหนูรู้สึกว่าสนิทมากๆ แล้วเขาแบบให้เขาให้เขาเรียกอิสระ
แล้วเหมือนพอพี่แคร์เขาเหมือนมาจากที่นั่นจริง ๆ ใช่ไหมคะเขาเคยอยู่แฟลตนี้เลยจริง ๆ พอเราถามอะไรแล้วพี่แคร์ก็สามารถตอบในทุกพอยที่แบบเราถามได้ค่ะ
ก่อนที่จะมี Flat Girl นี่ชิคก้อยเขาเคย
เล่นตอน thesis เหรอ
เล่นตอน thesis นะคะ
เป็นเป็นมันชื่อว่าเด็กสาวสองคนในสนามแบดมินตัน
เออ
อันนี้เป็นหนังสั้นของพี่
เป็นหนังสั้น
เป็นภาษาไทย
คือขอเกียรติยศของคุณแคลร์เนี่ย โอ้โหมันคือเขาได้รางวัลประกวดหนังอะไรเงี้ยช้างเผือกติดต่อกัน สาม ปีซ้อน คือตึงจัด แล้วก็เหมือนเรื่องนี้ก็เป็นแบบ split แล้วก็ต่อเรื่องไปอ่ะน่าดูมากๆนะคะทุกท่านเข้าโรงวันไหน
เข้าโรงวันที่ หก กุมภาค่ะ ก็คือเข้าไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้อยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้
เนี่ยค่ะ ปิด YouTube เราปุ๊บก็คือเดินเข้าโรงหนังได้เลยอ่ะฝากน้องๆ เด็กๆ ของเราด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ
สามารถติดตามหนูได้ค่ะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ไอ จี ก็ e a r n dot m u i e n
เออตึงตึงตึง
TikTok เอินเอินนางงับค่ะ
นางงับ
เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยว่าหนูตั้งไว้ตอนแรก ๆ เลยค่ะ
เอิญเอิญ
ไม่ต้องเปลี่ยน
น่ารัก
เป็นเป็นตัวเธอดีแล้ว
กิรนา .q ค่ะ K I R A N A A จุด Q ค่ะ
จึงหนึ่ง
อ๋อเหมือนมินทิราจุดคิวป่ะ
แล้วก็ TikTok
อ๋อใช่ป่ะ
ใช่ TikTok TikTok ก็เด็กหญิงกิรนาค่ะ
โอเค
แล้วก็หลังจากเรื่อง Fat Girl พวกเราก็จะมีซีรีส์ต่อให้ทุกคนเลยค่ะ
อุ้ย
เล่นด้วยกัน
ซีรีส์เล่นด้วยกันใช่ไหม
เรียกว่า No Romeo ถ้ารักนี้ไม่มี Romeo ค่ะ
ฝากด้วยนะคะฝากติดตามต่อเนื่องเลย
อ่ะฝากน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Flat Girl ด้วยทุกคนทุกโรงภาพยนตร์ตอนนี้เดินเข้าไปดูได้เลยอ่ะเอาเป็นว่าจบบรรทัดทองเอ้ยพูดความรู้สึกนิดเดียวเธอมาเดินบรรทัดทองเป็นไงบ้างจ๊ะหนู
อยากให้เลือกหนึ่งร้านที่ชอบที่สุดในวันนี้
ตั้งแต่กิน
เราไปกินห้าร้านในวันนี้
อุ๊ยเหรอ
ชอบแต่ดูแฟนที่ดูชอบร้านนี้
ใช่เพราะว่าระหว่าง
เพราะว่ามอง
ใช่มองตลอด
เพราะว่าแบบนั่งสบายด้วยค่ะ แล้วก็
จริงๆแฟรี่บอกว่าหนูชอบกินร้านห้องแอร์
แล้วก็มันอร่อยจริงๆชอบอันนี้
เออแต่ มันอร่อย
คือให้เป็น the best มัน
ชอบไก่
ชอบไก่แซ่บที่สุดเอาเอิญเอิญหนูชอบร้านไหนคะ
หนึ่งร้านที่ชอบที่สุด
จำชื่อร้านก็ได้ฮาโรยเหรอคะ
ฮาโรย
ฮาโรย
อ๋อก็คือเป็นไก่เออ
ไก่แรป
ไก่ก็อร่อยค่ะ
ให้ฮาโร่ยเหมือนกัน
ฮาโรย
ให้ฮาโร่ยอร่อยอร่อยเธอ
ฮาโรยเหมือนกัน
ฮาโรยเหรอ
เป็นไงฮาโร่ยนำ
รู้สึกว่ารู้สึกว่าได้แบบเซอร์ไพรส์
เออ
จริงๆฉันประทับใจป้านีนะกุ้งแห้งปลา
เออประทับใจป้านีนะ
เออเพราะว่าตอนแรกคือแบบไม่ได้อยากกินอะแต่พอกินแล้วเฮ้ย
อร่อย
อร่อยหวานอย่างนี้เลย
เออ
ทุกคนก็ลองมาตามพวกเราได้นะคะเผื่อใครจะมาบรรทัดทองก็เป็น choice ที่แบบน่ามาทุกร้านเลยนะจ๊ะ
โอเค
ถ้าอยากให้มี อี พี สามไงนะคะพิมพ์มาบอกได้เจอกันเทปหน้า
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ฝากสองคนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ฝากช่องเราด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe จ้า
ช่องแม่ที่ดี
บ๊ายบาย